ผู้ชายค่ะ นับเวียนไปทางขวาค่ะ ผู้หญิงนับเวียนไปทางซ้ายนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายค่ะ ให้นับ1ที่เจดีย์ค่ะ เวียนไปทางขวานะคะ นับ2ที่ฉัตรเงินนะคะ แล้วก็นับ3ที่คนคอขาดค่ะ นับ4ที่เรือนหลวงนะคะ นับเวียนไปเรื่อยๆค่ะ ทวนเข็มนาฬิกานะคะ นับให้ครบตามอายุเต็มปัจจุบันนะคะ ส่วนถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ ก็ให้นับ1ที่เจดีย์เช่นกันค่ะ เวียนไปทางซ้ายนะคะ แล้วก็นับ2ไปที่ทางนาคราชค่ะ นับ3แม่มดนะคะ แล้วก็นับ4ที่พ่อหมอค่ะ เวียนไปเรื่อยๆตามเข็มนาฬิกาค่ะ นับให้ครบตามอายุเต็มปัจจุบันนะคะ นี่คือเป็นการเช็คเบื้องต้นค่ะ ว่าปีนี้ตัวคุณอายุเต็มเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ตกอยู่ในเรือนอะไรค่ะ ให้ดูคำพยากรณ์ประจำเรือนนั้นๆ ได้สรุปมาให้แล้วนะคะ รวมไปถึงดูตามช่วงอายุด้วยนะคะ ชะตาชีวิตของท่านในปีนั้นนะคะ จะเป็นอย่างไรกันบ้าง มาดูกันเลยละค่ะ เรือนที่12ค่ะ ถ้าตกนาคราชนะคะ จะเป็นช่วงชีวิตปีอาจจะไม่ค่อยจะดีมากนักค่ะ แต่ก็ไม่ร้ายแรงเท่ากับคนคอขาดกับคนต้องขื่อหรอกนะคะ ออกอาการประมาณกระวนกระวายค่ะ ทุกข์ใจลุกลี้ลุกลนค่ะ เกิดเรื่องเกิดราวนะคะ เดือดร้อนเนื้อร้อนใจค่ะ เจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมาอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ขอให้ระมัดระวังจิตใจของตัวเองให้ดีนะคะ เป็นสิ่งสำคัญเลยค่ะ เพราะปีนี้ต้องพิษพญานาคนะคะ โดยปกติเขาจะถือศีลนะคะ จินเจหรือไม่ก็ไปบวชเลย จะช่วยบรรเทาได้นะคะ ในปีนี้นะคะ บางรายอาจจะมีโอกาสต้องได้บวชหรือได้เข้าไปอยู่ในร่มกาสาวพักนะคะ เข้าไปอยู่ในการคุ้มครองของศาสนาด้วยค่ะ ต้องอยู่ให้นิ่งๆนั่นแหละค่ะ ควบคุมจิตควบคุมใจให้สำรวมสงบเข้าไว้นะคะ ไม่เช่นนั้นนะคะ มักจะเกิดเรื่องเกิดราว ใจร้อนๆลุกลี้ลุกลน จะหาแต่เรื่องนะคะ ร่างกายอยากจะปะทะให้ได้ค่ะ ร้อนออกมาจากข้างในเลยนะคะ ให้ระมัดระวังเรื่องของความขัดแย้ง การทะเลาะวิวาทค่ะ หรือถูกของแหลมทิ่มแทง โดยเฉพาะของมีคมบาดได้ง่ายๆนะคะ ตามโบราณเขาจะห้ามการเดินทางด้วยซ้ำไปนะคะ โดยเฉพาะเข้าป่าเข้าดอยค่ะ อาจจะโดนงูเงี้ยวเขี้ยวตะขอทำร้ายเอาได้นะคะ ฉกกัดได้นะคะ ฉะนั้นนะคะ พวกสัตว์มีพิษนะคะ สัตว์เลื้อยคลานก็ต้องระมัดระวังให้มากค่ะ อย่าเข้าใกล้นะคะ อย่าเข้าไปใกล้ชิดค่ะ และไม่ควรจะเดินทางไกลด้วยนะคะถ้าเป็นไปได้ค่ะ พยายามอย่าเดินทางไกลนะคะ ส่วนสุขภาพเองก็ไม่ค่อยจะสู้ดีมากนักหรอกค่ะ มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของผิวหนัง ความร้อน ความดัน หรือภูมิแพ้ต่างๆ พวกนี้ค่ะ เหมือนกับร่างกายอ่อนแอค่ะ เพราะโดนพิษร้าย ไม่พอที่จะเจ็บป่วยก็เจ็บป่วยค่ะ ไม่พอที่จะป่วยเก็บไข้ได้ป่วยก็เจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมานะคะมีคนจ้องจะทำร้ายค่ะหรือถูกเอารัดเอาเปรียบนั่นเองล่ะค่ะอย่าให้คนแปลกหน้าเข้ามาอยู่ในบ้านนะคะเพราะข้าวของอาจจะสูญหายได้ค่ะจะเดือดร้อนเพราะคนอื่นหรือคนอื่นนะคะนำความเดือดร้อนเข้ามาให้ค่ะโดยเฉพาะเหล่าบุตรหลานบริวารนี้ล่ะค่ะสำคัญเลยนะคะจะมีเรื่องร้อนใจเกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สมบัติและก็ผลประโยชน์เงินเงินทองทองต่างเหล่านี้ล่ะค่ะหรือแม้แต่เรื่องของความรักเองก็ตามนะคะมีอาการลักษณะร้อนรุ่มค่ะ ให้ต้องระมัดระวังมือที่3นะคะจะเข้ามาทำให้มีปัญหาค่ะส่วนคนโสดนะคะอาจจะมีคนที่มีเจ้าของแล้วหรือเขาไม่โสดค่ะจะเข้ามาพัวพันได้ค่ะทำให้เกิดเรื่องเกิดราวร้อนเนื้อร้อนใจขึ้นมานะคะต้องระมัดระวังจุดนี้ด้วยนะคะแต่การงานการเงินไม่มีปัญหาอะไรเลยค่ะถ้าจะมีปัญหาขึ้นมาจริงๆมักจะเกิดจากสาเหตุรองค่ะหรือสาเหตุรอบนอกเป็นหลักค่ะเลยมีผลกระทบเข้ามาถึงงานของคุณด้วยนะคะดังนั้นค่ะปีนี้พยายามอยู่ในศีลกินในธรรมนะคะปิดปากปิดวาจาได้จะดีมากเลยค่ะยิ่งปิดหูปิดตาปิดการรับรู้ใดๆเลยยิ่งจะลดปัญหาลงไปได้เยอะเลยค่ะต้องบอกอย่างนี้นะคะให้เอาศีลธรรมเข้ามาครอบค่ะเอามาเป็นกรอบคอยป้องกันภัยภายนอกนะคะที่เข้ามาเบียดเบียนทำให้เจ้าชะตานั้นเดือดร้อนนะคะโดยส่วนมากเหตุมักจะเกิดจากใจของตัวเองนี่แหละค่ะเป็นหลักนะคะดังนั้นต้องแก้ที่ใจตัวเองนะคะถ้าไม่แก้แย่เลยนะคะรุ่มร้อนค่ะอยู่ตลอดไม่หายสักทีนะคะดังนั้นค่ะปีนี้แก้ที่ใจค่ะคิดดีทำดีไม่เบียดเบียนใครนะคะหาเวลาไปอาบน้ำมนต์รดน้ำมนต์นะคะไปเข้าวัดฟังธรรมบ้างนะคะพยายามวางเฉยนะคะกับความวุ่นวายต่างๆที่เกิดขึ้นเข้ามานะคะคิดซะว่าทุกอย่างก็เป็นไปตามกรรมเดี๋ยวก็ผ่านไปนะคะช่วงต้นปีค่ะเป็นช่วงที่อายุกำลังจะย่างเต็มนะคะเข้าสู่วันเกิดนี้นะคะก่อนหน้าหลังประมาณ2เดือน3เดือนนี้ค่ะระมัดระวังดีเลยนะคะพอข้ามไปแล้วนี้นะคะกลางๆปีไปแล้วค่ะเข้าปลายปีไปกำลังจะเข้าวันเกิดปีเกิดไปนะคะเดี๋ยวจะเบาบางลงเองนั่นละค่ะ